เอาล่ะ เรามาเรียนรู้การเลือกวัตถุในรูปแบบที่ สอง กัน ก็คือการเลือกวัตถุจาก Object ที่สร้างมันคืออะไร การเลือกวัตถุจาก Object ที่สร้างก็คือ สมมุติว่าผมอยากเลือกวัตถุที่ถูกสร้างด้วยคำสั่ง Column to เนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมจะทำยังไง ก็คือหลังจากผมคลิกไอคอนคำสั่ง Column to แล้วผมกด Ctrl A นะครับ นี่สังเกตดูก็คือไอ้เขียวๆนี่คือมันจะถูกเลือกทั้งหมด ไอ้เขียวๆที่ถูกเลือกนี่ก็คือ วัตถุที่ถูกสร้างด้วยคำสั่ง Column to นะครับ ก็จะได้แก่เสาโครงสร้างและก็เสาเอ็นนะครับ ซึ่งในคอร์สที่แล้วนั้นทั้งเสาโครงสร้างและเสาเอ็นของเรานั้น ถูกสร้างด้วยคำสั่ง Column to นะครับ นี่มันก็จะถูกเลือกแบบนี้แหละครับอ่าเรามาดูอีกตัวอย่างกัน สมมุติว่าผมคลิกที่คำสั่ง wall to แล้วกด Ctrl A ในที่นี้ก็จะกลายเป็นว่ามันจะเลือกวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกสร้างด้วยคำสั่ง wall to กันอ่ามาดูอีกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งใน สอง ดี plan ละกัน สมมุติว่าผมคลิกตรงนี้นะครับ Layer Combination แล้วผมเลือกเป็นอ่าตัวเดี๋ยวหาก่อนนะครับ เอาเป็นตัวไหนดีเอ่ย อ่านี่เลย B Construction Drawing S T Concrete แปลนแบบเนี้ย นี่มันก็จะเป็นแปลนโครงสร้างเสาคาน เป็นโครงสร้างพื้นนั่นแหละครับ อ่าที่โชว์คานโชว์อะไรด้วย ทีนี้ถ้าผมคลิกที่ ตัว beam icon beam to เงี้ยแล้วกด Ctrl A มันก็จะเลือกวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างในหน้าแปลนนี้ที่ถูกสร้างด้วยคำสั่ง beam to นี้นะครับ อ่า เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เราลองผมขอกลับไปเป็นตัวนี้ก่อน B Construction Drawing A R Plan นี่นะครับ เลือกเป็นแบบนี้ แล้วกลับไปที่ สาม ดี โดยการกด เอฟ สาม นะครับ อ่า เป็น shortcut นะครับ มันก็จะกลับมาที่หน้า สาม ดี ถามว่าตะกี้เราทดสอบในหน้า สอง ดี Plan มันได้ผลและในหน้า สาม ดี เงี้ยจะได้ผล เหมือนกันหรือไม่ เราก็มาลองทดสอบกันดู ก็คือคลิกที่ไอคอน Column to กันก่อนได้เลย เราจะลองเลือกวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกสร้างด้วยคำสั่ง Column to ใน สาม ดี ที่แสดงผลอยู่ในตอนนี้นะครับ อ่า หลังจากคลิก Column to แล้วกด Ctrl A นะครับ นี่ มันก็จะเลือกวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกสร้างด้วยคำสั่ง Column to นะครับ อ่า เราอยากจะเห็นอีกว่ามันมีอันไหนบ้างนะครับ ลองกด เอฟ ห้า ดูนะครับ นี่ มันก็จะโชว์เฉพาะวัตถุที่ถูกสร้างด้วยคำสั่ง Column to นะครับ อ่า มันก็จะรายงานอีกว่ามีทั้งหมด สี่สิบเก้า ชิ้นนะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากกลับเป็นแบบเดิมทำยังไงล่ะ อ่า กด Escape ออกนะครับ แล้วก็กด เอฟ ห้า อีกครั้ง นี่กลับมาแล้วนะครับ เรามาลองทดสอบอีกสักหนึ่งตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน สมมุติว่าผมคลิก Beam to แบบนี้ แล้วกด Ctrl A มันก็จะเลือกวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างด้วยคำสั่ง beam to ในหน้า สาม ดี อย่างนี้นะครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันตรงตามที่เราต้องการไหมกด เอฟ ห้า นะครับ มันก็จะโชว์ มันก็จะแสดงผลนะครับ นี่ก็คือวัตถุที่ถูกสร้างด้วยคำสั่ง beam to ในหน้า สาม ดี นะครับ ก็จะมีส่วนของคานโครงสร้างนะครับ ตั้งแต่คานคอดิน คานพื้น คานหลังคาคอนกรีตนี้ และรวมทั้งไอตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าเชิงชาย เนี่ยครับ เชิงชายสำเร็จรูปไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ย ซึ่งในคอร์สที่แล้วเราก็สร้างด้วยคำสั่ง beam to เช่นเดียวกัน มันก็จะถูกเลือกมาแสดงผลให้เรานะครับ โอเคถ้าจะกลับคืนทำยังไงล่ะ ก็คลิกซ้ายตรงพื้นที่ว่างๆ ให้มันไม่ select อะไรก่อนนะครับ แล้วก็กด เอฟ ห้า นะครับ นี่กลับมาแล้วนะครับ ก็นี่แหละครับ วิธีการเลือกวัตถุด้วยจาก Object ที่เราสร้างนะครับ ก็ตามนี้แล้วรอติดตามวิธีการเลือกวัตถุในรูปแบบที่ สาม ต่อไปกันนะครับ